มอคค่า มอคค่า อะไรเอพิโซมา มาเอาหัวถูทำไมโทรศัพท์ หืม <laughs> คาปูไล่ไก่อีกแล้ว นี่ คาปูอยู่ตรงนี้ แล้วไก่ก็อยู่ตรงนู้น นะ ย่องไก่เราอีก ย่องไก่เราอีก คาปู นะ เหมียวสองตัวไปแกล้งไก่อีกแล้ว แกล้งไก่ทำไมฮะ เอามาฆ่าอาคาปุ หืม เดี๋ยวก็โดนนางจงตีตูดหรอก ใช่ไหมเอเพเชอร์ เดี๋ยวก็โดนนางจงตีตูดพอดี
แล้ว
แมวชอบมากเลย นี่ เล่นอะไรกันก็ไม่รู้